ร้าน King Noob Shop บริการรับลง story map All Star บริการหาออสต่างๆ มากมาย และยังขาย ID พร้อมเล่น และยังมีบริการ map Anime Fighter Simulator ไม่ว่าจะเป็นลงดันหาเงิน ในราคาที่ถูกและปลอดภัย ใครที่สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ร้าน Hydra SHOP บริการกดเพชร map All Star rate สุดคุ้ม และยังมีบริการอื่นๆ ใน map Blox Fruits ไม่ว่าจะเป็นกด game pass กดผล หรือฟาร์มเวลและยังมี ID ไก่ตันขาย ใครที่สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างเลยครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง ICEKHASA Channel และก็อยู่ใน map Anime Fighter Simulator นั่นเองครับ วันนี้เรากลับมากันอีกแล้วนะครับ ในซีรีส์เล่นใหม่รอบนี้พี่ต้องเทพ EP ที่ 3 นั่นเองครับ ซึ่งวันนี้ผมตั้งใจว่าไม่มีอะไรเป็นพิเศษเนาะไม่ได้มาลงดันไม่ลง raid ครับ แต่ว่าผมตั้งใจจะมาเก็บตังค์นะครับ แล้วก็ปลดล็อกด่านไปเรื่อยนะครับ ผมตั้งใจว่าวันนี้ผมจะปลดให้ได้ 2 ด่านนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ด่านโจโจ้เนาะ แล้วก็ผมตั้งใจว่าจะปลดให้ได้ 2 ด่าน น่าจะเป็นด่านวันพีซและก็ด่าน My Hero นะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าผมจะได้ไหม ถ้าเกิดว่ามันใช้เวลานานไปก็อาจจะต้องจบคลิปไว้ก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ผมจะพยายามเก็บเงินแล้วก็ปลดให้ได้นะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ไปทำการเก็บเงินเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมหมุนวงล้อสักทีนึงก่อนละกันไป โอเคมาดูว่าได้อะไรไหมเอ้ยมันมีตัวใหม่มาครับ อันนี้เป็นอัปเดต9แล้วเนาะ เฮ้ยได้อะไร เฮ้ยน้ำยาว่ะ เฮ้ยเราได้น้ำยาว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยค่อนข้างดีนะครับ แต่ตอนนี้เราไม่มีตัวอัพเวลนะครับ อันนี้เป็นน้ำยาเพิ่ม EXP นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าอัปเดต9นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากใช้ buff อะไรอย่างนี้เนาะ เราก็สามารถ stop เวลาได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้มี lucky คูณ2นะครับ มันเป็นอีเวนต์นะ ซึ่งก็อันนี้ก็ดีมากๆนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เราอย่าไปสนใจมัน เราเริ่มลุยกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชม มาดูกันว่าผมจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ กว่าผมจะเก็บตังค์ให้ได้เท่าไหร่เนี่ย 250K นะครับ250K หรือว่า 250,000 นะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าผมจะเต็มที่แล้วกันนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณเกือบ 15 นาทีได้แล้วนะครับท่านผู้ชม ผมก็กำลังจะทำ quest แรกเสร็จแล้วนะ อันนี้ก็เป็นตัวที่ 30 แล้วว่ะ โอเค ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะ ไม่ได้รู้สึกลำบากขนาดนี้มาก่อนนะครับ นานแล้วนะ โอเค รับ quest ที่ 2 ไปเลยให้ค่า unit ระดับที่2นะครับ น่าจะเป็นตัวพวกนี้นะ เลือดประมาณ 25,000 นะครับ โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ผ่านไปอีก 15 นาทีนะครับ ผมก็สำเร็จ quest ที่เรียบร้อยนะครับ ก็ฆ่าไป 25 ตัวเนาะ และตอนนี้ตังผมอยู่ที่ 60,000K นะครับ หรือว่า 60K นั่นเองครับ แล้วต่อไปก็ให้ค่า unit ระดับที่ 3 นะครับ ใส่30 ตัว เอ้ยไม่ใช่ 20 ตัวนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปหากันก่อนเลยนะว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับ แถวนี้ไม่มีเลยครับ แถวนี้มี 1 กับ 2 นะ 3 รู้สึกว่าจะตัวนี้หรือเปล่า ตัวนี้เลยครับ เลือด 60K นะครับ โอ้โห ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราทำการจัดการเลยทีเดียว ตรงนั้นน่าจะอีก 1 ตัวนะครับ แต่ว่ามันไกลมาก ผมขี้เกียจเดินไปเก็บเหรียญนะ คือหลายคนอาจจะสงสัยว่าพี่ทำไมพี่ต้องเดินเก็บเหรียญด้วยอะไรเงี้ย คือถ้าเราไม่เดินมันก็ไม่เข้าเป๋าเราเว้ย แล้วมันจะหายไปนะครับ เราไม่สามารถที่จะปล่อยให้แบบเหรียญมันตกแล้วก็แบบ ให้มันอยู่ได้ตลอดครับคือเหรียญมันจะมีโอกาสหายด้วยนะครับประมาณ3นาทีนี่แหละนะครับเหรียญมันก็จะหายนะถ้าเกิดเราไม่มีแม่เหล็กอะไรอย่างนี้นะครับก็แนะนำเลยนะถ้าใครเพิ่งเล่นนะครับก็แนะนำว่าให้เติมแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กแล้วก็วิ่งเร็วแล้วก็ auto click นะครับอันนี้คือแนะนำเลยนะ auto click จริงๆมันก็ไม่ได้ใช้มากมายหรอกแต่ว่ามันก็มีผลอยู่เล็กน้อยนะครับแต่ว่าแม่เหล็กกับวิ่งเร็วนี่ผมว่ามีผลมากๆเลยนะครับก็แนะนำให้เติมนะครับโอเคเนาะก็จะถามท่านผู้ชมด้วยนะครับว่าท่านผู้ชมนะครับจะเลือกแบบไหนก็คือในซีรีส์เล่นใหม่รอบนี้พี่ต้องเทพเนี่ยท่านผู้ชมจะเลือกแบบสายฟรีแบบไม่เติมเลยหรือว่าจะเติมแต่เติมเฉพาะอันสำคัญก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับโอเคเนาะแล้วก็ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าพี่ครับอัปเดตใหม่มามันมีโค้ดมาแบบโค้ดคูณเงินคูณ damage ทำไมพี่ไม่ใส่ครับคือผมลืมครับและถ้าเกิดผมใส่รอบนี้นะก็คือผมจะเสีย buff EXP ไปฟรีๆเลยครับก็ค่อนข้างเสียดายนะผมก็เลยใจหนึ่งใจสองดูนะครับก็ไม่ได้ไม่ได้ใส่นะก็ใจหนึ่งใจสองอยู่เหมือนกันนะก็ไม่เป็นไรช่างมันเถอะนะครับมันก็ไม่ส่งผลมากหรอกแต่มันก็ดีอยู่ถ้าเกิดใส่นะแต่ช่างมันแล้วกันโอเคเดี๋ยวผมจะต่อเลยแล้วกันนะครับยาวๆนะครับจนกว่าจะสำเร็จเคสอันดับที่3นะครับแล้วก็จะมาดูว่าตังผมได้เท่าไหร่พอที่จะไปด่านใหม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับโอเคเนาะ
1 hour later.
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ10กว่านาทีแล้วนะครับผมก็ฆ่าไปประมาณเนี้ยตัวที่8แล้วนะซึ่งผมก็รู้สึกว่าผมต้องใส่โค้ดแล้วนะครับเพื่อที่จะให้มัน damage เพิ่มแล้วก็จะได้ buff เงินเพิ่มนะเพราะว่าต่อให้มีคูณ EXP ไปผมว่าผมก็คงจะไม่ได้อัพเวลอะไรมากมายนะครับโอเคเดี๋ยวเราใส่กันเลยนะไปใส่ตรงนี้ไปเลยปึ้งนี่ครับโค้ดตามนี้เลยนะครับ SCITY นะครับโอเคใส่ไปปึ้งนะครับพอใส่มานะเอ้ามันได้ lucky เหรออ๋อผมนึกว่าได้ damage นะอ๋อได้ lucky นะครับก็นั่นแหละนะครับได้ lucky กับคูณเงินก็โอ้โหหมายความว่าเราจะเสีย EXP แล้วก็ lucky ไปนะครับเราใช้ได้แค่อย่างเดียวก็คือคูณเงินนะครับช่างมันเถอะไม่เป็นไรนะครับถือว่าได้แหละนะครับเดี๋ยวผมทำต่อเลยแล้วกันนะก็ไม่รู้ว่าผมจะเสร็จตอนไหนนะครับตอนนี้10นาทีผ่านไปก็ได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะก็จะประมาณครึ่งชั่วโมงก็คงจะเสร็จแล้วนะครับ
1 hour later.
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ผ่านไปอีก 15 นาทีนะครับแล้วก็สำเร็จ quest ระดับที่ 3 หรือว่าขั้นที่ 3 ที่เรียบร้อยนะครับก็คือฆ่ามอนระดับที่ 3 20 ตัวนะครับโอเคเดี๋ยวเรารับ quest ต่อไปเลยดีกว่านะครับไปจ้าต่อไปนะครับเป็น quest ฆ่ามอนอ๋อฆ่าบอสใช่ไหมโอเคครับเราได้ฆ่าบอสแล้วนะครับในที่สุดเนาะก็เลือดตั้ง 20,000K นะครับไม่แน่ใจว่าผมต้องฆ่ากี่ตัวหรือว่าต้องฆ่า 5 ตัวเลยถึงตังจะครบ 250,000 นะครับแต่ก็น่าจะประมาณนั้นแหละน่าจะเสร็จ quest นี้ก็น่าจะครบแล้วนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะก็ตอนนี้เหลือ buff เงินอีก6 นาทีนะครับก็ผมรอให้มันใกล้ๆแบบตายผมค่อยเกิดเปิด buff อะไรอย่างนี้แล้วกันมันจะได้คุ้มๆอะไรแบบนี้นะโอเคนะท่านผู้ชมตรงนี้ผมก็จะขอ AFK ต่อเลยแล้วกันนะคือบอสพวกบอสเล็กบอสใหญ่ AFK ได้นะครับแต่ถ้าเป็นบอสย่อยพวกนี้เนี่ยคือหรือว่าเป็น unit ย่อยพวกนี้คือ AFK ไม่ได้เพราะว่ามันเกิดไม่ตรงจุดนะแต่ว่าบอสเล็กบอสใหญ่ AFK ได้นะครับโอเคเนาะตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำการ AFK เลยละกันนะครับมาดูว่าผมจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการฆ่าบอสเล็ก5ตัวน่าจะนานพอสมควรเลยทีเดียว
1 hour later.
ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณเกือบ 20 นาทีแล้วนะครับแล้วก็จะฆ่าบอสตัวสุดท้ายครบแล้วนะครับครบ 5 ตัวเนาะโอเคครบไปแล้วนะมาดูว่าถ้าเกิดเรารับตังค์มันจะครบ 250,000 หรือเปล่านะครับโอเครับไปเลยปึ๊บเฮ้ยครบบาทแล้วก็เกินมาด้วยนะครับโอเคเราได้ไปด่านใหม่สักทีนะครับผมฟาร์มผม AFK ผมตีมอนประมาณเกือบ2ชั่วโมงนะเว้ยท่านผู้ชมตรงนี้ก็จะเหลือแค่บอสใหญ่บอสเดียวอยู่ตรงนู้นนะครับแต่ว่าเราจะทำการไปสู่โลกใหม่กันก่อนนะครับถ้าจำไม่ผิดโลกใหม่เนี่ยน่าจะเป็นลูฟี่หรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่วันพีซหรือเปล่านะครับโอเคไปแล้วนะครับจ่ายไปแล้วโอเคไปเลยดูเลยแล้วกันเกาะใหม่ที่เรียมต้อนรับข้าคือลูฟี่หรือว่าวันพีซจริงๆด้วยนะครับโอเคเรามาถึงปั๊บเราก็ทำการนี่เลยรับ quest กับนามิจังไปเลยนะครับโอเคนะอุ้ยนามิใส่ชุดแบบว่าวาโนคุนิด้วยว่ะไปโอเคเดี๋ยวเราทำการสุ่มอู้หูสุ่มไม่ได้เอามาเดี๋ยวผมจะตีมอนสักตัว2ตัวแล้วลองสุ่มกันดูว่าเราจะได้อะไรไหมนะท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันดูนะครับมาเปอร์เซ็นต์ก็ตามนี้เลยนะครับตอนนี้ผมมี lucky อยู่ที่ 2.5 นะครับไม่รู้ว่าจะได้อะไรไปสุ่มกันดูขออย่าเป็น rare ได้ไหมไม่เป็น common ได้ไหมขอโอ้โหได้ลูฟี่ว่ะท่านผู้ชม ได้ลูฟี่มานะครับ damage อยู่ที่220นะครับก็แรงกว่าไอ้พวกตัวอันนี้เราอยู่นะแรงกว่าพวกตัว common จากด่านโจโจ้อยู่ประมาณเกือบ2เท่านะครับเยลูได้ลูฟี่มาว่ะท่านผู้ชมก็สำหรับEP ที่ 3 ก็จะประมาณนี้ครับตอนแรกผมตั้งใจไว้ว่าผมจะปลดล็อกอีกด่านหนึ่งใช่ไหมแต่ว่ามันค่อนข้างที่ใช้เวลานานมากนะครับผมเลยอยากจะถามท่านผู้ชมว่าผมน่ะควรที่จะเติม game pass ไหมเนี่ยเติมเฉพาะไอ้พวกสำคัญสำคัญอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าควรที่จะเล่นแบบสายฟรีจ๋าไปเลยนะครับผมก็จะลองถามท่านผู้ชมก่อนเนาะก็ยังไงอย่าลืมให้คำตอบผมมาด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้ดูว่าเอ้ยเอ็นเดียไปทางไหนใจผมอ่ะอยากจะเติมนะเติมพวกแบบสำคัญอย่างเช่นเติมแม่เหล็กหรือว่า วิ่งเร็วไอ้พวก auto click อะไรเงี้ยเผื่อมันเอาไว้ AFK อะไรอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมโอเคเนาะอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยละกันว่าจะให้เติมไหมหรือว่าจะให้เล่นแบบสายฟรีนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม